สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง LEE USA นะคะ จะเลือกซื้อบ้านทั้งทีก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตนะคะ ตอนนี้ลียืนอยู่ที่เมือง Fulshear รัฐ Texas ซึ่งถือว่าเป็นเมืองหนึ่งที่เหมาะกับการอยู่อาศัย แล้วก็เหมาะกับการสร้างแล้วก็เริ่มครอบครัวแห่งหนึ่งใน Texas นะคะ เมืองที่ลียืนอยู่ตรงนี้ห่างจากฮิวสตันเพียงแค่ 30 นาทีเท่านั้น เรื่องของกินความสะดวกสบายไม่ต้องพูดถึงนะคะ เพราะว่าห่างจาก Katy Asian Town เพียงแค่ 15 นาที ที่นั่นนะคะก็จะมีทั้งตลาดจีน ตลาดเกาหลี อาหารไทย อาหารเวียดนาม อาหารญี่ปุ่น ร้านติ่มซำ ปิงซู ชาบูโบบ้าต่างๆ ครบครันนะคะ นอกจากนั้นนะคะ area แถวนี้ก็ถือว่าดีมาก ปลอดภัยสุดๆ ถือว่าเป็นถิ่นคนมีตังค์นะคะ ตอนตกเย็นนะคะก็จะมีคนออกมาเดินออกกำลังกาย วิ่งจ็อกกิ้ง จูงสุนัข เดินเล่น บางคนที่มีลูกน้อยก็เข็นลูกน้อยเดินชมวิวนะคะ ตอนกลางคืนบางวันลีก็ขับรถมาแถวนี้ 3-4 ทุ่มก็ยังมีคนเดินออกกำลังกายอะไรอยู่เลยนะคะ ถือว่าเป็นเขตที่แบบปลอดภัยมากๆ เรื่องความอันตรายไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ นอกจากนั้นนะคะสำหรับคุณพ่อแม่ที่ให้ความสำคัญกับการศึกษาของลูกที่นี่ก็เหมาะมากนะคะ เพราะว่าโรงเรียนที่นี่ 5 ดาวทุกแห่งนะคะ ไม่ต้องเสียเงินเพิ่มเติมเพื่อส่งลูกไปเรียน private school ให้สิ้นเปลืองเงินเลยนะคะ และ Jordan Ranch ตรงนี้นะคะ เป็นหมู่บ้านที่เลือกแต่ builder ที่ได้รับรางวัลการก่อสร้างยอดเยี่ยมในสหรัฐอเมริกามาบิวสร้างบ้านที่นี่นะคะ และที่นี่ก็เป็น Master Plan มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Resort Style Pool นะคะ หรือว่าเป็นสระว่ายน้ำที่มี Lazy River มี Tennis Court นะคะ มี Walking Trails มี Playground สำหรับเด็กๆ Fitness Center จิมแล้วก็ Organic Garden นะคะ สวนผักออร์แกนิก Location ดีมากนะคะ ห่างจาก Freeway 10 ไม่ถึง 5 นาที มี Costco Walmart Target HEB ตลาดต่างๆ นานา แล้วก็ห่างจาก Chinatown 30 นาทีเท่านั้น นอกจากนั้นก็ยังมี Texas Water Park นะคะ แล้วก็ห่างจาก Katy Mills Mall ที่เป็น Outlet เพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้น ที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะก็คือ Westin Homes Builder นี้นะคะลีขายไปแล้วประมาณ 4 หลังนะคะ รวมถึง Model Home แห่งนี้ด้วย เข้ามานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น Office นะคะ ซึ่งถือว่าเป็น High Ceiling แล้วก็น้อยหลังมากที่จะมีการบิวแบบนี้ โอเคค่ะ อย่างหลังนี้นะคะก็ประมาณ 3,000 ตารางฟุตนะคะ มี Master Bedroom 2 แห่งที่ชั้นล่าง ตรงบันไดวนก็ถือว่าเป็น Signature หรือว่าเอกลักษณ์ของ Westin Homes นะคะ เราเดินเข้ามาตรงส่วนของห้องนั่งเล่น Living Room นะคะ เป็น Open Concept ขนาดใหญ่ High Ceiling มี Fireplace อันนี้ก็เป็น Upgrade นะคะ โล่งโถงแล้วก็แบบสูงโปร่งมากนะคะ เดี๋ยวลีจะวัดให้ดูนะคะว่าความสูงของ ceiling ตรงนี้อยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ตรงนี้อยู่ที่ 18 ฟุตนะคะคุณผู้ชม ดูนะคะมีหน้าต่าง 6 บาน ซึ่งให้ความสว่างจากแสงธรรมชาติจากด้านนอกนะคะ เราไปดูกันต่อที่ Master Bedroom นะคะ ตรงนี้ก็เป็น Master Bedroom นะคะ ขนาดใหญ่กว้างขวาง ซึ่งอย่างที่บอกว่า Master Bedroom ของ Texas ส่วนใหญ่จะอยู่ชั้นล่าง มาดูกันต่อนะคะ Master Bathroom พื้นนะคะเป็น porcelain tile นะคะ ซิงค์สองฝั่งมีอ่างอาบน้ำคั่นอยู่ตรงกลาง นี่ก็เป็น shower นะคะ ทุกอย่างนะคะเป็นการอัปเกรดหมดรวมถึงฝักบัวที่เห็นอยู่ด้วย ห้องน้ำ master ของเขานะคะ คุณผู้ชมก็อยู่ติดกันกับ Walk-in Closet ขนาดใหญ่มากค่ะ ดูนะคะ ติดกันกับ Walk-in Closet ก็เป็นห้องซักผ้าอบผ้านะคะ บางคนก่อนจะอาบน้ำก็ไม่ต้องเดินไกลเลยนะคะ ถอดเสื้อผ้าเสร็จก็มาโยนตรงนี้ได้เลย และอีกหนึ่งไฮไลท์ของหลังนี้นะคะ ก็คือในส่วนของ kitchen ซึ่งแต่ละหลังนะคะต้องบอกคุณผู้ชมว่าจะมาในสีที่ไม่เหมือนกันนะคะ อย่างสีหลังนี้นะคะ countertop ก็เป็นสีเทาแล้วก็มีระยิบระยับอยู่ข้างบนนะคะ เป็นควอตซ์ตรงนี้ ซึ่งพื้นที่เก็บของมีเยอะมากเลยนะคะ cabinet เป็นสีเทา และตรงนี้เป็นสีขาว matching กันมากนะคะ บวกกับ backsplash ที่เป็นอัปเกรด และเครื่องใช้ไฟฟ้าเป็น stainless steel ทั้งหมดเลยนะคะ ตามที่เห็นค่ะคุณผู้ชม ติดกันกับ kitchen นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ formal dining room นะคะ ตรงนี้ มีหน้าต่าง 2 บานขนาดใหญ่แล้วก็ล้อมรอบไปด้วยหน้าต่างที่ให้ความสว่าง เวลาเรากินข้าวก็จะไม่รู้สึกมืดทึบนะคะ เราไปดูชั้น 2 ของบ้านกันค่ะ หลังนี้นะคะความกว้างอยู่ที่ 3,000 ตารางฟุตได้ มี 4 ห้องนอน 3.5 ห้องน้ำนะคะ เรากำลังจะเดินบันไดบนขึ้นไปนะคะ ซึ่งที่อย่างที่บอกก็เป็น signature หรือว่าเอกลักษณ์ของ Westin Homes ในราคาไม่ถึง 600,000 ได้ขนาดนี้ดีถือว่าคุ้มมากๆเลยค่ะ ขึ้นมาตรงนี้นะคะ มี area ที่สามารถทำเป็น media room ได้ ตรงนี้นะคะ เขาจะมีที่คั่นนะคะ มีบาร์คั่น แล้วก็ พ่อแม่ก็สามารถนั่ง รับชม ดูหนังดูทีวีตรงนี้ ส่วนลูกๆก็สามารถแบ่งเขต สามารถเล่นอย่างเช่นที่เขาวางก็คือแอร์ฮอกกี้นะคะ ก็แบ่งโซนการใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ ตรงนี้นะคะ มองลงไปข้างล่างก็จะเป็นวิวที่สวยงามมากของบ้าน อีกนี้อีกฝั่งนะคะ มองไปลงไปที่ ด้านหน้าบ้านของบ้านค่ะ ข้างบนก็มีอีก2ห้องนอนนะคะ ตรงนี้ ซึ่ง2ห้องนอนก็จะแชร์ห้องน้ำกัน ดูแบบแวบๆนะคะ โอเค ตรงนี้ก็เป็น full bathroom ค่ะ ถัดไปลีก็จะพาไปดูอีก3หลังที่ลีขายไปแล้วนะคะ อย่างที่บอกว่าตอนนี้ดีลดีมากๆ ไม่ถึง 600,000 เหรียญนะคะ สามารถซื้อได้ขนาดนี้ แล้วลีจะพาคุณผู้ชมไปชมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกหลังนะคะ ที่ลีเพิ่งขายไป ลูกค้าก็ย้ายมาจากแคลิฟอร์เนียเหมือนกัน จะเห็นป้ายนะคะ หลังนี้ sold ถัดไปอีกหลังหนึ่งนะคะ ก็โซเช่นกันเป็นของลูกค้าลี นี่นะคะ เป็นคนละ plan กับที่ลีโชว์ไปเมื่อสักครู่ แต่รู้สึกว่าเขาน่าจะล็อกประตูอยู่ อย่างหลังนี้เดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็มาเดิน Final Walk แล้วค่ะ ตอนนี้เขาก็กำลังทำ ปรับปรุงอยู่ข้างในนะคะ ไม่สามารถดูได้ แต่ก็ทางเข้า Front Patio ก็คือสูงกว้างใหญ่เหมือนกับหลังเมื่อกี้เลย แต่ใช้เป็นอิฐคนละสีกัน เดี๋ยวเราเดินไปดูอีกหลังนะคะ ที่ตอนนี้กำลัง available อยู่ แต่ว่ามีลูกค้าหลายคนมากที่กำลังสนใจ เพราะว่าที่ Jordan Ranch เนี่ย Westin Homes เขาเหลือเพียงไม่กี่หลังเท่านั้น แล้วก็ตอนนี้เขากำลังจัด Special Sales นะคะ โปรโมชั่นลดพิเศษ 6-7 หมื่นเลย ซึ่งทำให้ช่วงนี้ลีแบบยุ่งมาก เพราะว่ามีลูกค้าหลายคนเขาติดต่อมาเยอะมากเลยค่ะ หลังนี้นะคะเป็นอีก floor plan หนึ่ง เดี๋ยวลีจะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูข้างในนะคะ เป็น corner lot อยู่หัวมุม ซึ่งหลายคนชอบนะคะ บ้านหัวมุม เพราะว่ามีเพื่อนบ้านแค่ด้านเดียว เข้ามาก็จะเห็นความสูงโปร่ง ซึ่ง Westin Homes เขามีสไตล์เอกลักษณ์แบบนี้ทุกหลังเลย พื้นนะคะก็จะเป็น tile ที่เป็นลายไม้สีอ่อนทำให้mood and tone ของหลังนี้เนี่ยสว่างมากๆ Westin Homes เขามีหลาย floor plan มากเลยนะคะ ที่สามารถให้คุณผู้ชมได้เลือกได้ ตรงนี้นะคะก็เป็นไฮไลท์ของหลังนี้เลยค่ะ มีหน้าต่างทั้งหมด 8 บาน ceiling สูงโปร่งนะคะคุณผู้ชม กว้างใหญ่สวยงามมาก ติดกันตรงนี้ก็เป็น kitchen นะคะ ที่countertop ของเขาก็จะเป็นคนละลายกับอีกหลังที่โชว์มา แต่ละหลังแทบจะเป็น Customize Home แทบทุกหลังเลยค่ะ ตรงนี้ที่เรายืนอยู่ก็เป็น dining area นะคะ และอีกไฮไลท์หนึ่งของหลังนี้นะคะ ที่ถือว่าเป็นจุดเด่นแล้วก็สวยมากๆของหลังนี้ก็คือ บันไดโค้งวนบวกกับโดมตรงกลางที่มีchandelier ห้อยอยู่นะคะ สวยงามดูหรูหราไฮโซมากค่ะ ขึ้นมาข้างบนนะคะ อย่าง floor plan นี้ข้างบนก็จะมีทั้งหมด 3 ห้องนอนนะคะ มี 3 ห้องนอนด้านบน บวกกับ Open Area ตรงนี้ Game Room หรือใครจะทำเป็นห้องรับแขกห้องนั่งเล่น สามารถทำได้หมดเลยค่ะ ลงมานะคะ เราจะไปดูกันต่อที่ Master Bedroom นะคะ Master Bedroom อยู่ชั้นล่างนะคะ กว้างขวางใหญ่โตมาก มีหน้าต่างทั้งหมด 3 บาน แล้วก็เป็น Master Bathroom นะคะ ที่พื้นเป็น Porcelain Tile ลายหินอ่อน มีซิงค์สองฝั่ง อ่างอาบน้ำ shower size ใหญ่นะคะ มี toilet แล้วก็มีห้องเก็บของ ตรงนี้ก็เป็น walk-in closet ค่ะ คุณผู้ชมลึกเลยมีที่เก็บเสื้อผ้าเยอะแยะมากมาย ติดกันก็เป็น washer and dryer นะคะ ถอดเสื้อผ้าเสร็จก็มาโยนตรงนี้ได้เลยค่ะ ถัดกันออกมาเป็นห้องน้ำแขกชั้นล่างนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น formal dining room นะคะ ที่อยู่ชั้นล่าง และ study room หรือว่า home office ที่อยู่ติดกันกับข้างหน้าบ้านเลย ใครจะทำเป็นห้องนอนอีกห้องก็สามารถทำได้นะคะ คราวนี้เราไปดูกันต่อนะคะ อีกหลังหนึ่ง หลังต่อไปนะคะ อยู่ฝั่งตรงข้ามค่ะ ซึ่งก็เป็นของลูกค้าลีเช่นกัน เราเดินมาดูกันนะคะ เราเดินเข้ามาดูนะคะ หลังนี้กำลังก่อสร้างอยู่นะคะ อาจจะความสะอาดแล้วก็อาจจะยังไม่แบบว่าเป๊ะมากเท่าไหร่ เข้ามาข้างในนะคะ ก็จะเห็นกับโถงสูงโปร่งอย่างที่ลีบอกว่า Westin Home ทุกหลังนี่คือสูงโปร่งแบบนี้ เป็นคนละ floor plan กับที่ลีโชว์มาเมื่อสักครู่นะคะ แต่ว่ามันอาจจะคล้ายๆกันนิดนึง แต่ละหลังนะคะ ไฮไลท์ก็จะไม่เหมือนกันอย่างบางหลังอะตรงบันไดสวยมาก บางหลังอย่างหลังนี้นะคะ เป็นมีโดมอยู่ข้างบน มีหน้าต่างทั้งหมด 9 บาน มีครัวขนาดใหญ่นะคะ ที่เป็นควอตซ์หลังนี้ก็เป็น corner lot เช่นกันนะคะ ความสวยของหลังนี้ก็อยู่ตรงนี้นะคะ บันไดวนขึ้นไปสู่ชั้น 2 ที่มี chandelier ห้อยลงมาใต้โดมสวยงามมาก ๆ ค่ะ ด้านนี้เป็น formal dining room นะคะ ยังอยู่ระหว่างการก่อสร้างอยู่ก็อาจจะรกๆนิดหน่อย เดี๋ยวเราไปดูที่ master bedroom กันค่ะ นี่ก็เป็น master bedroom นะคะ กว้างขวางเลย Master Bathroom นะคะ จะเห็นว่าดีไซน์ไม่เหมือนกับที่โชว์มาเมื่อสักครู่นะคะ ซิงค์สองฝั่งอยู่คนละด้านกัน มี shower แล้วก็มี bathtub นะคะ ติดกันตรงนี้ก็เป็น walk-in closet นะคะ ขนาดใหญ่เลย อยู่ติดกันกับ washer and dryer room นะคะ ห้องซักผ้าอบผ้าโอเคนะคะ ที่รีโชว์ทั้งหมดวันนี้ก็คือบ้านราคา 500,000 กว่านะคะ ได้ขนาดนี้ถือว่าคุ้มค่าราคาของเงินมากๆ เราไปดูกันต่อที่ชั้น 2 นะคะ ซึ่งพื้นเขายังไม่มา ยังไม่เสร็จดี อย่างหลังนี้ก็จะเสร็จประมาณสิ้นเดือนสิงหาคมค่ะ ข้างบนตรงนี้ก็มีทั้งหมด 3 ห้องนอนนะคะ แล้วก็ game room ขนาดใหญ่ตรงนี้ค่ะ ข้อดีอย่างหนึ่งของ Westin Homes ก็คือมีหน้าต่างเยอะมากนะคะทำให้บ้านเนี่ยสว่างมากๆ แล้วก็พวก detail เล็กๆน้อยๆของเขาเนี่ยใส่ใจรายละเอียดมาก อย่างเช่น อันนี้เป็นห้องนอนนะคะ closet ของเขาทุกห้องก็จะมีหน้าต่างเช่นกัน ถือว่าใส่ใจในรายละเอียดนะคะ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำที่เป็น Jack and Jill นะคะ มีห้องน้ำเต็ม แล้วก็มีห้องนอนอีกหนึ่งห้องทางด้านนี้ค่ะ อันนี้ห้องนอนเขา closet ของเขาคุณผู้ชมมาดู ก็มีหน้าต่างนะคะทำให้ผ้าเนี่ยไม่อบไม่อับชื้นนะคะ นี่ก็เป็นวิวที่มองลงไป จากด้านบน สวยงามมากๆค่ะ เราไปดูอีกหลังหนึ่งนะคะ ที่อยู่ติดกันกับหลังนี้เลย ซึ่งตอนนี้กำลัง available นะคะกำลังวางขายอยู่ค่ะ ก็จะเป็น floor plan เดียวกันกับ model home เดี๋ยวลีจะพาคุณผู้ชมไปดูนะคะ โอเค ติดกันเลยค่ะ เราเดินลัดสนามไปแล้วกัน โอเค floor plan อันนี้นะคะ front patio กว้างขวางใหญ่โต แต่ว่าอิฐก็จะเห็นนะคะว่าเขาใช้เป็นคนละสีกัน สูงเกือบ 20 ฟุตได้ อันนี้ล็อกนะคะ แต่ว่า garage door เขาเปิดไว้ เดี๋ยวเราจะเข้าทางนั้นกันค่ะ บ้านใหม่ที่มี พวก appliances เครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็จะล็อกนะคะ ไม่เปิดแบบให้ดู เขาเปิด โอเค เราเข้ามาทาง garage นะคะ เราก็เข้ามาทางโรงจอดรถนะคะ floor plan นี้เป็น floor plan เดียวกับ model home นะคะ ซึ่งเป็น floor plan ที่ขายดีที่สุดเพราะว่ามีเอกลักษณ์แล้วก็อัปเกรดหลายอย่างมาก ๆ อย่างเช่นตรงนี้ก็เป็น area open concept บันไดวนโค้งไปสู่ชั้น 2 ใครเข้ามาเห็นความกว้างใหญ่โอ่โถงแบบนี้ก็ชอบกันทุกคนนะคะ และอีกอย่างนะคะ floor plan นี้พิเศษเพราะว่ามี study room หรือว่า home office ที่มี ceiling สูงมากประมาณ 15 ฟุตนะคะ ซึ่งถือเป็นอัปเกรดใหม่ล่าสุดของ Westin Homes ค่ะ ห้องนี้นะคะสามารถเปลี่ยนเป็นห้องนอนห้องที่ 3 ชั้นล่างได้ นอกจาก area ข้างหน้านะคะ ก็มี living room open ขนาดใหญ่ ที่อยู่ติดกันกับ kitchen ที่มี island ขนาดใหญ่เป็นพิเศษนะคะ หลังนี้ลีก็ไม่แนะนำมากนะคะ เพราะว่าแนะนำไปแล้ว 2 รอบนะคะ เป็น floor plan ที่ขายดีที่สุด แล้วก็เหลือหลังนี้หลังเดียวนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบ floor plan แบบนี้ และหลายคนที่เขาชอบ floor plan นี้กันก็เพราะว่ามี area dining room ที่ลึก สามารถวางโต๊ะทานข้าวที่นั่งได้ 8-12 คนได้ตรงนี้นะคะ
สำหรับลูกค้าที่สนใจซื้อบ้านกับลีก็วางใจได้นะคะ เพราะว่าลีก็ได้รับรางวัล Top Producer จาก HAR หรือว่าสมาคม Realtor ที่ใหญ่ที่สุดในฮิวสตันที่มี Realtor มากกว่า 20,000 คนนะคะ ลีก็ต้องขอขอบพระคุณลูกค้าที่มีอุปการะคุณทุกท่านนะคะ และสำหรับคนที่สนใจก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ลีช่วยในการซื้อบ้านขายบ้าน ปล่อยบ้านเช่าติดต่อการกู้ธนาคารตั้งแต่ต้นจนจบทุกขั้นตอนเลยค่ะ